เดี๋ยวเรามาดูความซ่าของ tepache sasi ค่ะ เราเปิดพรวดผ้าทีเดียวไม่ได้นะคะ มันจะพุ่งขึ้นบนเพดานเลยนะ น่าดื่มไหมคะ เดี๋ยวป้าหมูจะชิมค่ะ ตัวนี้อร่อยมากเลยค่ะ มันให้ความแปลกใหม่นะ สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ วันนี้เราจะมาแปรรูปเปลือกสับปะรดนะคะ เป็นเครื่องดื่มที่แสนอร่อยนะ ก็คือ tepache นะคะ แต่วันนี้เราจะทำ tepache รสใหม่กันนะคะ เป็น tepache sasi ค่ะเพื่อนๆ ซาสี่เนี่ยใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยนะคะ เราไม่จำกัดว่าใช้ยี่ห้ออะไรนะ ใช้ได้ทุกยี่ห้อนะคะ เปลือกสับปะรดใช้ได้ทุกสายพันธุ์นะ แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์ตาใหญ่เนี่ย สายพันธุ์ห้วยมุ้ยเนี่ย มันจะได้รสชาติที่หวานหอมนะคะ ถ้าเป็นสายพันธุ์ตาเล็ก สายพันธุ์กรอบ มันจะได้ความเปรี้ยวซ่านะคะเพื่อนๆ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกใช้เปลือกสับปะรดของสายพันธุ์อะไรนะ เราจะใช้น้ำตาลทรายขาว 200 กรัมนะคะ น้ำ 1 ลิตร เป็นน้ำดื่มนะคะ เราจะใช้น้ำ 1 ลิตรนะเพื่อนๆ ไปต้มกับน้ำตาลทราย 200 กรัมก่อนนะ ต้มแล้วก็ ให้เป็นน้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็รอให้เย็นก่อนนะ ถึงจะมาทำการหมักได้นะคะ ป้าหมูถ่ายทำคลิปนะคะ มันก็จะใช้ความต่อเนื่องนะ ป้าหมูก็จะไปต้มมาไว้ก่อนแล้วนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะ เราต้มและรอให้เย็นสนิทเท่านั้นนะคะ ถึงจะไปสู่ขั้นตอนการหมักได้นะ เปลือกสับปะรดนะคะ เราจะใช้ 100 กรัมเท่านั้นนะคะ เราจะนำเปลือกสับปะรดไปหั่นเป็นชิ้นเล็กก่อนนะคะ ใช้ 100 กรัมนะ เราจะเทเปลือกสับปะรดลงไปก่อนเลยค่ะ ใช้ 100 กรัมนะคะ น้ำเชื่อมที่เราต้มไว้นะคะ ตอนนี้เย็นสนิทแล้วป้าหมูจะเทลงโหลหมักได้เลย ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะเทซาสี่ลงไปค่ะ ใช้ได้ทุกยี่ห้อนะคะ เพื่อนๆ ป้าหมูไม่ฟิกว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะ เราจะเท 1 กระป๋องนะคะ นี่ 1 กระป๋องแบบนี้นะ เสร็จเรียบร้อยเราจะปิดฝานะคะ เขย่า เราจะทำการเขย่าแบบนี้นะคะเราจะเขย่าแบบนี้เราจะไม่ใช้ช้อนลงไปคนนะเพื่อนๆเพื่อนหมักผ่านไป1คืนก็มาเขย่าวันละ1รอบ เขย่าแค่วันละ1รอบเท่านั้นนะคะป้าหมูจะหมัก3คืนเนี่ย เราก็จะเขย่า ให้ครบทุกวันนะติดสติกเกอร์ไว้ ป้าหมูก็ติดสติกเกอร์ไว้นะนี่นะคะหมักเทปาเช่ซาสี่หมักวันที่20เดือน6นะเราก็จะนับไปเลย3คืนนะคะเราจะนับไป3คืนนะ20 21 22 3คืนเนี่ยเพื่อนๆใครสะดวก วันที่22ตอนค่ำก็ได้นะเราจะกองกากวันที่22ตอนค่ำก็ได้ถ้าใครไม่สะดวกไม่ว่างเลยนะคะเราก็ ไปวันที่23ก็ได้นะหรือว่าวันที่4เนี่ยก็คือเช้าวันที่4นะคะเราก็จะนำไปกองกากได้นะคะ เราจะไม่ฟิกชั่วโมงขนาดนั้นเพื่อนๆนะไม่ใช่ว่า1วัน24ชั่วโมงก็ต้องนับ24ชั่วโมง นะเราหมักวันที่เท่าไหร่เรานับวันที่ที่เราหมักป้าหมูหมักวันที่20ก็นับไปเลย20 21 22เห็นไหมคะนี่ก็คือ3วัน3วันเนี่ยใครสะดวก คืนที่3มากองกากก็ได้แต่ถ้าใครไม่ว่างเลยนะ เราก็จะไป23นะคะก็คือวันที่4นั่นเองนะแต่ไม่ให้เกินนี้นะเพื่อนๆนะถ้าเกินนี้ถ้าเพื่อนๆหมักกากเกิน4วันนะมันจะมีกลิ่นเหม็นเน่าไม่อร่อย นะเราต้องการความสดใหม่นะคะเพราะฉะนั้นเราจะกองกากแค่3วันนะ อนุโลมให้ได้วันที่4ก็คือเช้าวันที่4กองกากใส่ขวดนะคะ อนุโลมให้กองกากได้ก็คืออย่างช้าเนี่ยก็คือ4วันนะคะก็คือ เช้าวันที่4เนี่ยเพื่อนๆต้องกองกากทิ้งแล้ว แล้วค่อยไปบ่มต่อในขวดนะ บ่มต่อในขวดก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนๆนะป้าหมูก็จะเทใส่ขวดน้ำอัดลม แบบนี้นะคะเราก็จะบ่มต่ออีก3คืน เพื่อนๆไม่งงนะดูคลิปดูให้ละเอียดนะคะป้าหมูเขย่าเนี่ย วันนี้หมักวันแรกก็เขย่าก่อนเลย เขย่าก่อนเลยนะ พอไป พรุ่งนี้ เพื่อนๆก็มาเขย่าอีก1รอบพอวันที่3ที่จะกองกากก็เขย่าอีก1รอบนะคะการเขย่าโหลนะคะมันช่วยทำให้มีออกซิเจนภายในโหลเนี่ย อากาศมันหมุนเวียนถ่ายเทได้ดีเนี่ยยีสต์มันก็ทำงานได้สม่ำเสมอนะคะถ้าเราไม่เขย่าเลยยีสต์มันจะไปกองอยู่เหนือน้ำเพื่อนๆยีสต์มันจะไม่ทำงานยีสต์มันจะไปกองอยู่เหนือน้ำเท่านั้นนะพอเราเขย่าโหลเนี่ยอากาศมันโฟนะเพื่อนๆนะ อากาศมันโฟเนี่ยยีสต์เขาก็ทำงานได้ทั่วถึงนะมันก็จะทำให้รสชาติเทปาเช่ของเราเนี่ยมีความอร่อยสม่ำเสมอนะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะหมักในอุณหภูมิห้อง3คืนเดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตนะว่าเทปาเช่ซาสี่ของเราจะมีรสชาติที่ถูกใจเรามากน้อยแค่ไหนเพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตเทปาเช่ซาสี่ค่ะเพื่อนๆวันนี้ป้าหมูหมักกากครบ3วันแล้วเราจะมาเทกองกากเลยค่ะ เราจะใช้ขวดน้ำอัดลมในการบ่มเทปาเช่นะเพื่อนๆนะเราจะไม่ใช้ขวดแก้วนะเพราะว่ามันเสี่ยงที่ขวดจะระเบิดนะคะ เราเทผ่านกระชอนได้เลยนะ นี่นะคะเรากรองกากเสร็จแบบนี้นะ กากเราไม่ใช้เพื่อนๆเราทิ้งได้เลยนะ พอเรากรองกากเสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนๆก็ปิดฝาให้สนิทเลยค่ะ เราปิดฝาให้สนิทให้แน่นเลยนะพอบ่มผ่านไป1คืนให้เรามาตรวจขวดนะคะถ้าขวดบุ๋มๆลงแบบเนี้ยแสดงว่าฝาเกลียวมันเสียนะเพื่อนๆนะมันเลยไม่มีการสร้างแก๊สนะคะ ถ้าผ่านไป1คืนมากดขวดบวมขวดตึงเนี่ยขวดบวมขวดตึงเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยมันตึงเป๊กแบบนี้เลยกดไม่ลง ถ้าเป็นแบบนี้หมายความว่า ขวดมันใช้งานได้นะคะเทปาเช่ของเพื่อนๆก็จะมีความซ่านะ ถ้ากดแล้วขวดบุ๋มบุ๋ม หมายความว่าฝาเสียเพื่อนๆจะต้องเปลี่ยนขวดใหม่นะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะบ่มในอุณหภูมิห้องครบ3วันก่อนนะหมูจะมาอัปเดตให้ว่า เทปาเช่ซาสี่ของเราจะมีรสชาติที่ถูกใจเรามากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเพื่อนๆเราชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตเทปาเช่ซาสี่นะคะป้าหมูบ่มในอุณหภูมิห้องนะ มา7วัน เราบ่มเทปาเช่ซาสี่นะคะ7วันเนี่ยเพื่อเพิ่มความซ่าให้กับตัวเทปาเช่นะคะ เทปาเช่รสชาติอื่นๆนะคะบางตัวก็บ่มในอุณหภูมิห้อง3คืนนะคะบางตัวบางรสชาติก็บ่มในอุณหภูมิห้อง5คืน7คืนเนี่ยแล้วแต่รสชาตินะคะเพื่อนๆไม่ฟิกตายตัวนะ อย่างตัวนี้ป้าหมูบ่ม7วันเนี่ยจะให้เพื่อนๆดูว่ามันเกิดความซ่ามากน้อยแค่ไหนมันจะให้รสชาติที่แตกต่างจากการบ่ม3วัน5วันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความซ่าของเทปาเช่ซาสี่ค่ะ เราเปิดพรวดผ้าทีเดียวไม่ได้นะคะ มันจะพุ่งขึ้นบนเพดานเลยนะเราต้องค่อยๆเปิดนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมค่ะ น่าดื่มไหมคะเดี๋ยวป้าหมูจะชิมค่ะ ตัวนี้อร่อยมากเลยค่ะ มันให้ความแปลกใหม่นะตัวซาสีนะคะมันก็ให้รสชาติที่อร่อยอยู่แล้วนะคะป้าหมูนำมาเป็น tepache sasi นะมันเพิ่มความอร่อยเพื่อนๆมันได้ความเปรี้ยวๆหวานๆของเปลือกสับปะรดนะคะแล้วมันได้ความหอมของซาสีอ่ะคือมันเป็นเอกลักษณ์นะเพื่อนๆตัวซาสีใครที่ไม่รู้ว่าตัวซาสีมันเป็นยังไงนะก็คือมันคือน้ำอัดลมชนิดหนึ่งเพื่อนๆนะมันมีกลิ่นมีรสที่แตกต่างจากน้ำอัดลมทั่วไปนะคะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะตัวซาสีนะคะมันมีหลายยี่ห้อเหมือนกันนะ เราไม่ได้ฟิกตายตัวว่าใช้ยี่ห้อไหนนะคะ ท่านใดที่สนใจเนี่ย สามารถที่จะไปดูที่ห้างสรรพสินค้าหรือว่าเซเว่นได้นะคะมันจะมีบอกอยู่ถ้าเพื่อนๆไม่รู้เนี่ยถามพนักงานก็ได้ว่าน้ำซาสีคือตัวไหนนะคะป้าหมูนำซาสีมาหมักกับ ตัวเทปาเช่นะคะ เราได้เครื่องดื่มเทปาเช่เนี่ยป้าหมูใช้ซาสีแค่1กระป๋องเองนะ ได้เครื่องดื่มที่มีความอร่อยแปลกใหม่ รสชาติดีมากเลยเพื่อนๆนะ เป็นเครื่องดื่มที่ให้ความสดชื่นกระปรี้กระเป๋ามันให้รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะเพื่อนๆนะ ใครที่ชื่นชอบการดื่มเครื่องดื่มซาสีอยู่แล้วนะเพื่อนๆลองมาทำเป็นตัวเทปาเช่ซาสีนะมันจะได้เครื่องดื่มที่แปลกใหม่ออกไปอีกเพื่อนๆมันได้ความซ่าได้ความอร่อยนะ มัน ลงตัวมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนะทำง่ายด้วยนะใช้วัตถุดิบก็ไม่กี่อย่างนะคะเราใช้เวลาหมักก็ไม่กี่วันด้วยนะป้าหมูหมักกาก3คืนนะคะ แล้วก็เทกองกากบ่มต่อในขวดอีก7คืนมันจะได้ความซ่าแบบที่เพื่อนๆเห็นเลยนะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะรู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วยกดแชร์ออกไปเยอะๆเลยค่ะเพื่อนสมาชิกท่านอื่นจะได้รู้ถึงวิธีการทำเครื่องดื่มที่แปลกใหม่และรสชาติอร่อยนะคะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านด้วยนะทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะคะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนด้วยนะคะป้าหมูเป็นห่วงนะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ